เปรียบเทียบให้ดูแบบนี้เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูนะคะคุณผู้ชมว่าหารร้อยกับหารห้าร้อยเนี่ยผลลัพธ์มันแตกต่างกันยังไงดูทางซ้ายก่อนนะคะอันนี้เนี่ยลองดูเป็นตุ๊กตาด้วยการเลือกตั้งบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเมื่อปีห้าสี่แบบตัวเลขกลมๆเนี่ยนะคะสมมติว่าผลเลือกตั้งบัญชีรายชื่อรวมทุกพรรคเนี่ยมีสามสิบสองล้านคะแนนพรรค เอ ได้คะแนนบัญชีรายชื่อสิบห้าล้านคะแนนแล้วก็ชนะสสเขตอีกสองร้อยสี่เขตสมมติตัวเลขเป็นแบบนี้ถ้าใช้สูตรหารร้อยทางซ้ายก่อนนะคะ ผลเลือกตั้งรวมทุกพรรคสามสิบสองล้านหารร้อย ดังนั้นเนี่ยจะได้เท่ากับ สามแสนสองหมื่น อันนี้คือคะแนนเฉลี่ยต่อสสหนึ่งคน แล้วก็เอาคะแนนที่ได้ก็คือสิบห้าล้านเนี่ยหาร สามแสนสองหมื่น เท่ากับสี่สิบหกคนเป็นจำนวนสสบัญชีรายชื่อของพรรค เอ ดังนั้นเนี่ยเขามีสสเขตอยู่แล้วสองร้อยสี่ไปบวกกับบัญชีรายชื่อสี่สิบหกก็จะได้สองร้อยห้าสิบคนอันนี้คิดแบบหารร้อยทีนี้มาดูด้านขวา สีเขียวที่จะใช้กันเนี่ยหารห้าร้อยนะคะ สามสิบสองล้านหารห้าร้อยเนี่ยเท่ากับสสพึงมีอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ดังนั้นเนี่ยเอาสิบห้าล้านซึ่งเป็นคะแนนบัญชีรายชื่อที่พรรค เอ ได้หาร หกหมื่นสี่พัน เท่ากับสองร้อยสามสิบสี่ก็คือจำนวนสสพึงมีที่พรรคควรจะได้แล้วจากนั้นเอาบัญชีรายชื่อพึงมีเนี่ยสองร้อยสามสิบสี่ไปลบกับสองร้อยสี่ที่สสเขตที่ได้มาเหลือทั้งหมดเนี่ยสามสิบคือจำนวนของสสบัญชีรายชื่อเอาไปรวมกับสสเขตอีกสองร้อยสี่ดังนั้นเนี่ยพรรค เอ มีสสสองร้อยสามสิบสี่เปรียบเทียบกันก็คือถ้าเกิดว่าใช้สูตรหารห้าร้อยเนี่ยจะได้จำนวนสสน้อยกว่าหารร้อยนะคะอันนี้ที่ทีมข่าวการเมืองเราลองสรุปมาได้ผลเป็นแบบนี้ซึ่งการที่มีสัดส่วนพึงมีนี้ล่ะค่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมองว่าขัดรัฐธรรมนูญแล้วก็เตรียมเรียกร้องให้ประธานรัฐสภาส่งร่างกฎหมายให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาด้วยค่ะ